อ้าวเฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน นี่โอ้โห เจ้าช้าง elephant นี่เป็นช้างไทยสวยงามเลยนะครับ ว้าว โอ้ แต่เชื่องช้ามากเลยทุกคนดูดิ เย้ หันหน้ามาทางนี้หน่อย หันหน้ามาทางท่านผู้ชมหน่อย เฮ้ยตามันก็อยู่ข้างในอ่ะมิส นี่ ว้าว นี่ต้องเจอสองตัวนี้ elephant นี่มันช้างแอฟริกาวะเนี่ย ดูดิทุกคน ว้าว ดูแข็งแรงมากเลย ดูดิ อ๋อมา let's go ไป ว้าว เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ไวมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาจับมันแข่งกันดีกว่าทุกคน go ไปแล้ว ดูสิใครจะเร็วกว่ากันทุกคน ดูสิตายโอ้โห มันมาแล้ว นี่สีชมพูแซงแล้วครับ ไปแล้ว สีเขียวนี่ตามตูดเลย โอ้โห สีเขียวแซงไปแล้ว นี่นี่มันวนไปไหนวะเนี่ย โอ้ไปคนละทางเลยทุกคน นี่ดูดิ ดูดิ โอเค ว้าว นี่เราเดี๋ยวเราแข่ง buffalo ดีกว่า นี่เรามี ควายสองตัว โอ้ มา มา ไป let's go ไปเลย โอ้โหโอ้โหสีแดงแซงมาแล้วทุกคน สีแดงนำหน้าไปแล้วทุกคน นี่สีแดงนำหน้ามาแล้วดูดิ โอ้โห ไหนไหนสูสีกันมากเลยทุกคน โอ้เท่ากันเลย สงสัยจะเสมอกันละคู่นี้ โอ้โห เรียบร้อยเท่ากันเลย โอเค เอาใหม่นะครับทุกคน มา เจอกัน one two three let's go ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห นี่มันเท่ากันเลยทุกคน เฮ้ยสี สีฟ้านำมาแล้วทุกคน สีฟ้านำแล้ว เฮ้ย สีฟ้าชนะแล้วทุกคน เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยให้ตายสิโอ้โห สีแดงนี่มันสุดยอดมากเลยดูดิ มันแซงไปแล้วไอ้ เฮ้ย สีแดงชนะแล้วทุกคน ว้าว โอเค เยี่ยตายยิ้ม ล้มไปแล้ว เรียบร้อย โอเค bye bye.